พูดถึงดวงปีเถาะ2565 นะครับหรือว่าปีกระต่ายนั่นเองนะครับคนปีเถาะนั้นเป็นคนที่รักสงบเขามักจะหลีกเลี่ยงการโต้แย้งครับจริงไหมครับอยากจะให้คนที่เกิดปีเถาะมาแลกเปลี่ยนกันหน่อยแต่ว่าต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คนปีเถาะรักสงบนะครับเขามักจะหลีกเลี่ยงการโต้แย้งครับแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะทำให้เขานั้นเป็นเหมือนคนตาบอดหรือว่าหูหนวกในการรับรู้สถานการณ์ต่างๆก็ตาม แต่ว่าเขาก็เป็นคนฉลาดนะครับมีชั้นมีเชิงเก่งในการเจรจาต่อรอง แต่ว่ามีความอ่อนโยนนะแล้วก็มีอารมณ์ความรู้สึกเมื่อเขาอยู่ในอาชีพที่เขาชอบนะครับเขามักจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวครับแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีเจตนาให้ใครเนี่ยต้องเจ็บปวดก็ตาม แต่ว่าเขาก็ฉลาดนะครับที่จะไม่แสดงความเห็นแก่ตัวออกมา คนปีเถาะเนี่ยจะรู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสนะครับถ้าเกิดว่าคนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์เขา หรือไม่เห็นความสำคัญของเขา อย่างไรก็ตามนะครับคนปีเถาะนั้นเป็นคนแต่งตัวดีครับมีกิริยาท่าทางที่ดีแต่ว่าเขาก็ชอบการล้อเล่นครับมีความรักที่เต็มไปด้วยความสนุกบางครั้งเขาชอบทำให้คนอื่นเนี่ยต้องประหลาดใจนะฮะแต่ทีนี้ฮะจุดเด่นนะครับของคนปีเถาะก็คือว่าเขาเป็นคนช่างสังเกตครับมีความสามารถในการประเมินสถานการณ์รวมทั้งมีคำแนะนำในการแก้ปัญหาหรือว่าสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเมื่อมีช่วงเวลาที่มีความเหมาะสมนั่นเองนะครับย้ำว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับรบกวนนะฮะทุกท่านที่เข้ามาแล้วอย่าพลาดในการกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปที่เราจะทำออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ